ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขจุดธูปไอ้ไข่เนาะครับ ผมเจ๊แดงกับเซียนไชยากับหัดเพิ่นก็จุดแล้วครับ เพิ่นก็ได้มาเอิ้นแล้วเนาะครับ ผม เอาเป็นว่าไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ผม
หัวเลข 8 บ่หัวเลข 8 หัวเลข 9 อะ ประมาณนั้นล่ะ ไหลยังบ่ทันจบอยู่
เอาคนถ่ายเลขธูปใช่ไหม
579 76
จักงวดนะครับ จุดไอ้ไข่
มาสองงวดแล้ว
สองงวด
งวดแรกนะ ตัวใด 169
169
เซียนไชยาว่าเอา 6 ออกให้เป็น
ถืกเด้นั่น
199
งวดนั้นถืกได้ 199 นะ
แม่น รอบแรกจุดได้ 169 เซียนไชยา 6 บ่มา เอา 9 ใส่ เพิ่นพากันซื้อ 199 เบิดเฮียนเด้ มันก็ออก 1 มันออก 1 เอ้ย 919 อันเลขว่าหันมัน
919
062 บ่
062
กับ 962
6 กับ 9 ตัวเดียวกันนี่
เออ 48 48 ชัดแจ๋วแล้วค่ะ 8 แท้แน่นอน ตัวใดเนาะวันนี้เนาะ
7
7 กับ 8 ฮะ คัน 86 87 คิว 8 87 มานำกันอยู่บ่ เลขบ่มา 8 ก็มา 7 ถ้าหนี 7 มา 8 ทันที เจ๊แดงได้เว้าไว้แล้ว ถ้า 73 บ่มา มา 83 ทันทีเลย ชัดเจนเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย
ครับ มารอลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ
ครั้งที่ 3 จะแม่นยำบ่ 74 สิเป็น 84 วันนี้ละ สายฟ้า
74 แน่นอน หมัดเดียว ล่างดิ
ส่วนมากงวดนั้นมันออก 169 เนาะ วันนี้ก็ 09 ข้างมากมันออกตัวบนนะ ตัวบนมาเด้อ มา 4 ตัวบนมา 48 เลขมันก็เข้าเป้าอยู่มา 8 นะ
มาตามหลัก
เขาให้ 7 กับ 8
ตามหลักมันอยู่นี่
แม่นตามหลักอยู่ เขาให้ 7 กับ 8 ล่าง ไอ้บนล่างของคุณกัลยาของคุณยิ่งยงนะ ถ้า 7 หาย 8 มาทันที บอกแล้วว่า 8 มาทันที ถ้า 7 หาย ประหัดอยู่ในบ้าน
เอาแม่
แมงดาบ่
เอาแม่ แมงดาแม่
แมงดา มา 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 แมงดานา ฝนตกมันบินมาบ่ ไข่หรือไม่ไข่
ไม่ตรงพี่ โอ้ย แจกว่าจะไปทางนี้สองตัวพ่อเที่ยง
แจกมันจะไปได้ หอมบ่ ต้องเอาปีกมันเนี่ย
หอม
ก้างปีกมันขึ้น เขาเจ้าเรียกเอาแล้ว
ตัวไหนมันหอมจะเรียกว่าหอม
48 เนาะครับเนาะ
เอาไปใส่ถุงยางแล้วก็
เอาไปซื้อเลขล่างก่อนรถบ่ 48 นี่
483 ถึงถือรถ
เออ แม่น แม่นอยู่คัน483เนี่ย
485เนาะ
หามาบ่
จักแล้วหามา
หามีเปอร์เซ็นต์มาหลายกว่าสามแม่นบ่
ต่อกัน
เนาะ หากับ สามมีอันใดเปอร์เซ็นต์หลายกว่ากัน ขอให้เห็นหัวเถอะ ถ้าเห็นหัวนี่ก็คือ รู้เลยว่าสิมาตัวใด
เจ็ดบ่วะ
นั่นเห็นหัวแล้ว
เห็นหัวเจ็ด
อ้าว บ่เจ็ดกับสาม อ้าว บ่เจ็ดกับสามแล้ว พหัสขีดขึ้นมาแล้ว ขีดมาแล้ว แม่นรุ่นเลย หรือห้า 735 นี่ละ เอ้า รุ่นสามตัวนี่ละ
เอ้ย
ขีดน้อยๆ ขีดมาแล้ว
หา ขีดน้อยจังหา ก็เป็นสาม นี่ เจ็ดแม่น
สามก็ขีดซ้ำนี้
หา
แต่สามมันวงกลมเนาะ
หา
โอ้ บ่ห้ากับเจ็ดว่ะ
บ่เป็นเจ็ด มันหน่อยโพด เจ็ดต้องยาวกว่านี้อีก
โอ้ แต่เป็นหามันงามเลย เลข 485 นะ
485 แม่
โอ้ เลขเขาเจ้ามา 4554 แม่นสิ สิกล้าซื้ออยู่ว่า 45
มาแล้วนี่
85 กับ
ห้าจริงๆ เด้อนี่
อยู่เด้
หาอีหลีน่ะ
ของอัน ของแม่กัญญานะ
ลง
แต่ว่าของแม่เจ็ดสาวน่ะ แม่สารคามนั่น 86 โอ้ย หาแท้
หา
ห้า
หาแท้ค่ะท่านผู้ชม
มาแม่
หาแท้แน่นอน
ตัวใด สี่
485
8 5 5 ได้ก็หาผมว่าน่ะ
หาอีหลีขาดว่างแล้วขาดว่างแล้ว
ครับผม หาครับผม ผมว่า
ขาดว่างแล้ว หาแล้ว
48 น่าจะหานะ
โอ้ เลขสวยอยู่ แต่มันสิออกบ่
ออกได้ คู่โตเลข
หาสี่ 454 อยู่บ่
85 เด้
กันไว้โลด
85 เด้แม่
85 ก็แม่นอยู่ดอก คนต้องซื้อล่ะ แต่ว่า 4554 นี่เด้
นี่ครับผมเนาะ กำลังจะโผล่ครับผม ตัวที่สามครับผม ตัวแรกสี่ครับผม ตัวที่สองแปดครับผม ตัวที่สาม
ห้าแน่นอน
น่าจะเป็นห้าครับผมเนาะ
ห้าแล้วล่ะนะ
ห้าแน่นอน แต่ต้องรอเบิ่งเด้ งวดที่แล้วเด้อ คือจังศูนย์
แต่ว่าเป็นเก้าเนาะ
แม่นบ่เนาะ แม่น เป็นศูนย์นี่ก็อาจสิมันเป็นคอร์ดเบิดเป็นหกก็ได้นะ สิบอกให้
เพิ่งว่ากันเมื่อก่อน หา หาแท้ๆ แม่
หาแล้วมันบักไทยแล้วนะ
แม่นครับ
บักแล้วบ่หายแล้วบ่อันนั้น ถ้ามันบ่หายก็คือเป็นหกนะ
หา แม่นอีหลี
หกกับห้าถ้ามันบ่ชัดนี่เป็นได้ทั้งสองตัว
มันหายกลางแล้ว
คืองวดศูนย์กับ โอ้ย หาชัดเลยค่ะท่านผู้ชม ขาดแล้ว
485 เนาะครับเนาะ
ขาดแล้ว
485 ครับผม
เอา
พอมึงงามกระดอกกระเดี้ย โอ้ย บ่มีเที่ยวไหนงามคือเที่ยวนี้เลย ชัดเจนเลยค่ะ
485 ครับผมเด้อ
ชัดเจนเลยค่ะ
นี่ครับ
485 บนแท้แน่นอน เอาเอิ้นเจ้ามือมา ซื้อในเว็บก็ได้
485 ครับผม
ซื้อในเว็บก็ได้
ครับ จุดธูปไอ้ไข่ครับผมเนาะ
สิไปหาไว้คือกันเด้นี่
วันหวยออกครับผม ได้ 485 ครับผม
สาธุไอ้ไข่ 500 คูณ 500
ซื้อ 85 เลย บ่อันดอกบ่อัน 85
84 มัน 84ก็เป็นดิ
84ก็ได้ให้กัน
84 เพราะว่ามันดัง
84 85 ซื้อโลด
45บ่ต้องซื้อดอก
แม่น
ซื้อ 84 85 แม่
7ก็บ่ต้องเอา 7 มันดังเกิน
นี่ครับผมเนาะ 485 ครับผม นี่ครับ
475
เอายิ้มเลย ไอ้ไข่ก็ยิ้มเลย
475 พหัสฝัน
ผมฝันได้ 475 ได้แม่เนาะ
เออ แม่น 475 พหัสฝัน ก็ลองเบิ่ง
ตามนี้ครับผมเนาะ
เอารวยๆ ถูกหวยไปนำกันค่ะ ไอ้ไข่
ชัดเจนมากครับผมงวดนี้ครับผม
ชัดเจนเลย ไข่เลย
งวดนี้ชัดเจนมาก
ชัดก็ทุกเที่ยวเลยเข้ากันกับ
แม่น
169 นะ ชัด เข้ากันกับงวดนั้นเลยนะ
485 ครับผม
อะไร
เอาครับผมบัดนี้
1,200 เอารีบหาซื้อค่ะ 43 ซื้อไปโลด อ่ะ จัดไป เห็นตัวใดก็ซื้อตัวนั้นแหละค่ะ
ไลฟ์สดบ่
แม่น เดี๋ยวจะเอาไลฟ์สด
ทั้งใด
1,200
ทั้งใดทั้งยูทูบ
ยูทูบ
อ๋อ ครับผม
1,000 กว่าคน
ครับผมเนาะ
หวยไปนำกัน
แคปหน้าจอครับผม นี่ครับผม
หมดไปแล้ว มากไปแล้ว
485 ครับผม
วันจันทร์วันหยุดค่ะ แค่ไปรษณีย์แม่ไม่น่าจะมารับของเด้อ เออ ไปรษณีย์ไม่มารับของ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม
แท้วันนี้วันหยุดชดเชย
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ
เอาฝากชื่อ ฝากนี่เด้อค่ะเด้อ
ให้คุณบ่อั้นเด้ 73 อั้น 58 ว่าซั่นเนาะ เขาว่าได้ยินผู้เฒ่ามาบอกว่า เขาอั้น 85 ว่าซั่น
85
เออ
ฝันบ่
ฝันนี่
ประหัสฝันว่า
ว่าสิบ่บอกดอกมันบ่เป็นเลข ว่าสิบ่บอกดอกมันเป็นเลขบ่มัก 85
ประหัสว่าข้างบนเนี่ยเขามาบอก 485 มันข้างล่างเขาบอก 45
475
475 บ่
นั่น อันขนาดอยู่ข้ามฟากอยู่ก็ยังว่าบ่แม่นน่ะนะ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอให้โชคดีมีชัย เงินทองไหลมาเทมาเนาะครับผม ขอบคุณครับ